ขอให้มาครบทุกช่องโอ้โหสีแดงนี่มาฮะเหลืออีกช่องเดียวจะเต็มแล้ว ขอให้มาดิติดไว้ติดเอาขาดช่องเดียววะ ได้เท่าไหร่เนี่ย สงสัยจะได้เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะมีสีแดงอยู่ด้วยปั๊บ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 อุ้ย แล้วนี่ก็เป็นรายจ่ายของเขานะอันนี้หน้าแปะนี่ก็คือตัวแพงแล้วก็มาเด็กอุ้มปลาทองแล้วก็เด็กผู้หญิงแมวแล้วก็ถ้วยเงินถ้วยทองถ้วยใส่สตังค์อะไรเนี่ยแล้วก็อักษร A B C อะไรประมาณนั้น อะไรมึงเนี่ยอันนี้ก็คือ Y เขานะฮะอันนี้โบเป็นโบนัสของเขานะมีหลายอย่างนะนี่มีตัวใหญ่ก็สีแดงจำที่สีไว้ก็ม่วงนี่แล้วก็อะไรเขียวฟ้าอะไรประมาณนั้นอันนี้ ตัวเป็นสัญลักษณ์แจ็คพอตพิเศษนะมาหลายอย่างนะตัวเกมเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วแต่ที่เราจะคือเข้า free spin เข้าไปตรงเจอตัวอะไรเข้าอันนี้คือฮะตัวสะสมเงินสดฮะขึ้นมา6ช่องนี่เราก็จะได้เข้า free spin ครับ feature free spin เข้าไปเลือกอีกทีนะฮะ แล้วก็พวกนี้อุ้ยเยอะแยะมากผมก็โอ้โหบรรยายไม่ถูกครับตัวนี้ก็คือตัวเลื่อนลงมาสีแดงเนี่ยจะเป็นเงินที่สูงฮะสีเขียวก็จะได้ไปเรื่อยๆสีทองอีกอย่างหนึ่ง นะฮะต้องเจอตรงนั้นครับแล้วถึงจะบอกถูกบอกตรงนี้ก็งงนะไม่รู้เป็นอะไรเอาละครับผมจะจัดสักทีครับเพราะเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยรู้สึกว่าจะเข้ายากมากเลยถ้าไม่มีคนขอมาผมก็คงไม่จัดให้ละครับ แล้วจัดแล้วนะคนที่ขอแต่มังกรแดงผมไม่รู้ว่าอันไหนอะมังกรมันเยอะจัดเลยวันนี้เอาทุนมาที่ 3,000 บาทแล้วกันครับ 3,000 บาทก็คงจะพอจะรู้นะว่าได้เท่าไหร่อันดับแรกผมขอกดไปที่30 บาทก่อนแล้วกันไม่เอาเยอะนะเกมนี้รู้สึกจะยากกว่าจะเข้าได้เดี๋ยวโอ้โหแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะชอบกดไลค์ใช่กดกระดิ่งถ้ารักจริงๆก็กดแชร์ด้วยนะครับไป โอ้โหยังไม่มีอะไรเลยไหม ตัวมันเข้ายากแต่มันไม่มีกว่ามันจะเข้าได้เนี่ยผมไม่รู้เอ้าวายมากันเยอะนะนี่ถ้าวายไม่มา2ตัวนี่อดกินเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก นั่นโอ้โหยัง บอกแล้วว่าเกมนี้มันหินเขาถึงได้คัดมาให้ผมเล่นให้ดูทีเนี่ยมันมากันเยอะแยะมันจะไม่ซ้ำหน้าเห็นไหม มีอะไรไหมล่ะดูนะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเป็น30 บาทนี่ถือว่าแพงนะเนี่ย พอฝากจะเข้าได้เดี๋ยวโอ้โห กินเกลือก่อนนั่นอ้าวมาแล้วเด็กๆน้องๆได้ตอนไหนล่ะ96 บาทไป นั่นแล้วก็กินเราไปตามระเบียบ อย่างดีฮะมา4ตัวโอเค36 บาทได้กำไร6 บาท แล้วก็กินนะได้มา9 บาทลงทุนไป30ได้9 บาทเอาหายไปอีกเลย เฮ้ย ได้ถ้วยนะถ้วยไทย ไอ้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวชามก๋วยเตี๋ยวแต่ใส่เหรียญนะ ไปดูสิ เอาวายมาได้18 บาทเนี่ยนะขาดทุนไป12 บาทเอารอได้ไม่เป็นไรรอได้มา พึ่งไหมพี่โหวิ่งหายไปแวบๆโอ้โหมึงนี่ใจดำจริงๆอ่ะแปะมาโอเค4ตัวได้60 บาทกำไรเท่าตัว ก็ยังดีไป อาแปะอาแปะ ดูสิ มันยังไงยังไงยังไง ยังไม่เห็นอะไรเลย เอาเผื่อจะมาฮะ มาแล้วเกมนี้มันเที่ยวลากดินเจอเสียงมันมาเนี่ยโอ้โหแกรกมาแต่ไกลอ่ะไป อืดไม่ได้อะไร เอามาสิวะตัวหนึ่งจะให้ไหมเนี่ยขอสักตัวได้ไหม เหรียญเดียวเหรียญเดียวได้ไหม โอเค ดูซิจะมาไหม นั่นเราจะเอากล่องไหนดีปึ๊บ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 อันไหนดีเอาสีแดงด้วยกันชอบสีแดงไว้ก่อนฟินฟินโอเค5ฟินฟินไปฮะดูฮะว่าจะได้อะไรสีแดงไหม ตั้งโอ้ได้2เหรียญเลยทีเดียวทั้งเงินทั้ง1ฟินฟินโอเคมาแบบนี้ขอติดไว้ลงมาติดก่อน1ฟินฟินไปได้เองได้อยู่ มาไหม ตั้งติดไว้ติดไว้โอ้ที2เหรียญเลยโอเคมาทีดีเลยมากำลังดีกำลังดีครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆติดไว้สีแดงด้วยเว้ยปังโอ้โหหนักครับ อย่างหนักขอสีแดงไว้หน่อยนึงติดยังไงก็ติดไว้ก่อน1ฟินฟินโอเค ปึ๊บมาดูครับมาไหมติดไว้ก่อนดิติดไว้1ฟินฟินโอเค มาฮะติดไว้ติดไว้ ติดหน่อยปึ้งเอา1ฟิลิปปินส์ยังได้อยู่ฮะ1ฟิลิปปินส์เข้าไปเรื่อยๆก่อน ติดไว้ครับอย่าไหลไปปึ๊บโอเคสีเขียวก็ยังดี แต่อยากได้สีแดงนะ <laughs> ความโลภไม่ยอมมีใครสีเขียวมาอีกแล้วครับโอเคยังได้อยู่อ่ะ เรื่อยๆติดไว้ขอให้มาครบทุกช่องโอ้โหสีแดงนี่มาฮะเหลืออีกช่องเดียวจะเต็มแล้ว ขอให้มาดิติดไว้ติดเอาขาดช่องเดียววะ ได้เท่าไหร่เนี่ย สงสัยจะได้เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะมีสีแดงอยู่ด้วยปั๊บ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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ย6,300 บาทโอ้โห300 กว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าทำได้ครับทีเดียวเลย แม่วันนี้เกมนี้วันนี้ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะติดเลยโอเคถือว่าประสบความสำเร็จนะกำไรมาแล้ว นั่นลงทุนไม่เยอะ โอ้โหยังงาม6,000 กว่าไม่ต้องดูมากครับกดเลยไปได้เท่าไหร่6,380 บาท กำไรมา 5,000 กว่าแล้วจะอยู่ทำไมล่ะท่าน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้แล้วกันครับถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะได้กำไรมา 5,000 กว่าใครจะอยู่ทำไมล่ะไปสิครับท่านบ๊ายบาย